ดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับรถอีกแล้วเนาะอยู่กับช่องน้องรจนาล้องชาน ตอนนี้รถกำลังสิกลับล้องชาน วางแผนไว้ว่าสิกลับแต่สี่โมงทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้สิบโมงแล้ว <laughs> ลืมตื่น ตั้งโมงปลุกสามโมงครึ่งแต่ว่ามันบ่ปลุก หรือว่ามันปลุกแล้วเราบ่ได้ยินบอก พากันออกมาตอนนี้ก็ฮอดแถวบอนป่าละ เดี๋ยวก็สิฮอดล้องชานละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดล้องชานแล้วเนาะ เฮาเฮาเมื่อเฮาบ่ได้บอกไผเฮาสิเมื่อเซอร์ไพรส์
โอ้ต้นไม้ล้อมทางได้ดิ เขาหาตัดออก งามเพียง
ใบไม้เขียวสดงดงามค่ะ ระวังโทรศัพท์ตก เดี๋ยวจะไม่ก็ฮอดล้องชานแล้ว อากาศกำลังดีค่ะมีหมอกฝนหากระเซา ตอนนี้รถมาฮอดอะฮอดค่ายทหารทางใกล้สิเข้าบ้านละยังอีกประมาณสามสิบนาทีก็สิฮอดแล้วเนาะ อันนี้มันค่ายทหารทางเขาล้องชานเอง เอ๊ะมีน้ำแดงแต่ว่าช่วงนี้มันจะแห้งแล้วเนาะ เพราะว่ามันสิเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วน้ำก็เริ่ม แห้ง แต่ว่าช่วงนี้สองสามมื้อนี้พายุเข้า อันนี้ก็บรรยากาศ บรรยากาศแคมทาง ฟ้าหลังฝนอากาศดีมากค่ะ ทางก็สิเป็นทางดินแดงเนาะบ่แม่นทางยาง นี่ตอนนี้เขาก็เริ่มแปลงได้แล้วมันก็เริ่มบ่มีขุม อีกสองสามมื้อมันก็สิเป็นขุมคือเก่าเลย ฮอดนี่แล้วทุกคน อันนี้มันป้ายแยกไปสมบูรณ์กับเขื่อนน้ำลึก อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ อันนี้ทางแยกไปเขื่อนน้ำลึก อันนี้ไปล้องชาน ทางมันก็จะเป็นดินแดงไปหมดเลย มันสิมีบางช่วงเป็น ทางยาง เป็นบ่อนละน้อย ใกล้จะฮอดแล้วยังอีกประมาณสามนาที รถก็เที่ยวหลายอยู่เนาะ ทางก็ค่อนข้างว่าเปื้อนฝนตก แซงเลยค่ะแซงค่ะ อ่า ตอนนี้ฟ้าลมแรงขนาดเห็นปะ อากาศดีดี ธรรมชาติ เดี๋ยวว่าตอนนี้ใกล้สิฮอด ลงค้อยล้องชานแล้วเนาะ ทางก็สิประมาณนี้ทุกคน เบิ่งธรรมชาติไปก่อนเนาะ ทางมันสิเป็นทางแดงแบบนี้ ทางยางก็สิมีแต่บางจุดแถวค่อยๆ บรรยากาศโคตรดีเลยฝนเสาแล้วตอนนี้ ฮอดทางยางแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังสิลงคอย มุมนี้แหละสวยที่สุดล้องชาน ป่าไม้ใบหญ้ากำลังเขียวงาม ช่วงนี้มีหมอกแล้วเนาะทุกคนสังเกตเห็นบ่ นี่ นี่งาม ให้เบิ่งจุด บ่อนนี้บ่อนสูงเดียวเห็นนั่นทั่วเมืองล้องชานเออบ่แม่นทั่วเมืองล้องชานนะ เห็นแต่วิวน้อยๆเดียว นี่เห็นบ่ทุกคน ตอนนี้รถอยู่เทิงภูอยู่เนาะยังบ่ทันฮอดลุ่ม มันหมอกบังนะเห็นบ่มันจิบ่เห็นบ้านคนปานใดหมอกเลยหั้นนะขาวๆนะ อันนี้บรรยากาศรอบๆอยู่นี่กับอยู่ลุ่มนี้สิแม่นตาดปุ่งเนาะ อันนี้บรรยากาศจ้าเก็บภาพมาฝาก ตอนนี้รถสิฮอดเฮือนแล้วเด้อกำลังสิลงคอยเนาะ นี่ อากาศโคตรดีเลยทุกคน ตอนนี้ลงคอยมาแล้วสิฮอดล้องชานแล้ว ก็สิเป็นทางยาง ทุกคนตอนนี้รถกลับมาฮอดทางเข้าเฮือนแล้วเนาะอันนี้เป็นประตูหน้าบ้าน เอออันนี้ก็แถวแถวเฮือนนี่เนาะ ไข่กำลังไข่ตู อันนี้เป็นแถวหน้าเฮือนของน้องรถเองอันนี้เป็นเฮือนเฮือนที่ย้ายมาอยู่เนาะ บ่แม่นเฮือนเกิด เดี๋ยวจงในสิขี่เข้าไปไหนพูน ขโมยไม่ไปเฮ็ดอีหยังอ่ะ อ๋ออีพ่อเพิ่นกำลังม้างสังกะสีเนาะ เดี๋ยวกำลังสิขี่รถเข้าไปเดี๋ยวพาเบิ่ง ฮอตแล้ว ฮอตแล้วทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศแถวเฮือนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่ามีใครอยู่เฮือน ฮัลโหล ฮอตแล้ว ไอ้บอล
โอ้ ในรถมาทีนี้จะสู้คนเก่านี่เนาะ
เอออังเปาวะ
อังเปานอน แต่มามาละมา
ฮอด อันนี้ก็มาเจอน้องลี่อยู่บ้านคนม่วงเนาะไปใส่มา
ที่ตลาด
เอามาดีละเกินกล้อง
เอาป่านเอาไปให้ตู้
อากาฮอดนะทุกคน เบิ่งรถเบิ่งอีเท้าเฮา
เอาไปคือพ่อ ตาแดดเอินเอาไป
เบิ่งอีเท้าเฮา
แม่นเดี๋ยวนี้ว่ะ
แดงหมด
เออนั่นนั่นแหละนั่นก็ได้เนี่ย
อันนี้ก็ เด็กน้อยอยู่เหือนเนาะน้องลี่เพิ่นหากันไปตลาดมา
บ่ได้เป็นเกี่ยว เป็นหอยน้อยๆหวะหรือว่าเป็นเนี่ย ทำให้เธอมีตู้เบิ้ง เมื่อกี้นี่อันที่เอ็ดคอหักนี่คือว่ามันที่คอหัก
แต่ตอนนี้เรามาเจอน้องลี่เนาะ
คอหักจะได้ไปเอิ้นในหม้อมา
เดี๋ยวเราสิไปคนฟืน ยิงแม่นบ่ โอเค
เดี๋ยวไปค้นฟืนขึ้นรถซอยพ่อซอย นั่น
อันนี้คุณนายบาง
คุณนายนี่พัดโบนั่นเนาะ
แล้วมาเยี่ยมน้องได้
เดี๋ยวจะเยี่ยมมาน้องได้มาเยี่ยมมาน้องแล้วแล้วล่ะ เฝ้าหลานเด็กคุณนายนี่นะ คุณยาย
ลาน ลานเต็มอันเนี้ย
มีแต่หลาน แต่ละมือเฝ้าแต่หลาน
สร้างเว้าอีก
เฝ้าหลานตลอดหลานนั้นหลายหลานนะมีแต่ผู้บอกฟังหลานนะ
โอเคโอเค
บ้าน
ทุกคนตอนนี้รถกาซี่เกี่ยมเครื่องไปคนฝืนซอยพอก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซองน้องรจนาล้องชานในเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้ง <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ใช่เอาซะ